ครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับผมเอี่ยไผ่ล้อม ครับวันนี้จะมาดูเหรียญนี่กัน เหรียญ เรียกหัวกะโหลกวัดดอน ครับผม อันนี้จะมีสองรุ่นนะรุ่นหูเลี่ยมกับหูเล็กครับผม อันนี้จะเป็นหูเล็ก ครับผมอันนี้ครับผม เห็นไหม อันนี้เดิมๆเลยครับผ้าเดิมๆเลย ผ้าเดิมๆเลยครับ เป็นเหรียญปั๊มก่อนปี 2500 นะครับผมเห็นไหม นี่ดู อันนี้มีเบิกเนตรที่ตาด้วย ส่วนมากนะเหรียญแท้ๆนะครับผมจะเป็นแบบนี้ และจุดจ่ายตังค์ก็คือจุดพิจารณานะครับผมจุดจ่ายตังค์ก็คือขอบข้าง นะครับคือพระ ก่อนปี 2500 นะคือเขาปั๊มมันจะไม่ กินแบบกินสุดเหรียญนะครับผมไหม มันจะกินแค่ครึ่งเดียวอ่ะอย่างพี่ๆลองดูเลย กล้องมันมัวเลยเข้าไปเช็ดเลยมันจะขาดไปครึ่งเดียวไหม มันจะขาดปึ๊ก ตัดขาดไปครึ่งเดียวคือไม่กินสุดเหรียญ ถ้ากินสุดเหรียญก็คือเก๊เลยครับพี่มันเป็นตัวตัดใหม่ มาตัวตัดเก๊ออกมาใช่ไหม คือของแท้มันจะตัดขาดแค่ครึ่งเดียวครับ มันจะกินครึ่งเหรียญก็ขาดอันนี้คือเป็นมาตรฐานนะของเหรียญก่อนปี 2500 หรือปีช่วงของปี 2500 ครับผมประมาณนี้ คือของแท้จะเป็นแบบนี้ผมต้องขาดครึ่ง คืออันนี้เป็นมันผมเล่นแบบพระแท้มาตรฐานสากลนะพี่ คือไม่ใช่แบบเป็นพระเก๊เอาไปหลอกขายอะไรเงี้ยไม่ใช่พี่ ครับลองดูครับ คือตอนนี้คนไลฟ์ YouTube เนี่ยเยอะ ก็พี่ก็ต้องเลือกดูเอาเองว่า พระที่มันไลฟ์มันแท้ไหม <laughs> แต่พระผมแท้นะพี่นะแท้สากลนะผมขายได้ ผมพระแท้คือพระต้องแท้สากลนิยมด้วย ไม่ใช่แท้คนเดียว แต่แค่เจ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งครับผม ต้องเป็นที่ยอมรับของสากลนิยม ครับผมใครมีอยากจะแบ่งปันผมที่บ้านก็แอดไลน์มาได้หรือโทรมาส่งภาพมาดูกันครับผม คุยราคากันครับผมสวยๆก็ให้ราคาดีครับ ขอบคุณมากครับ